วันนี้ครูจุ๋มจะพาทุกคนมาสมัครใช้งาน VEO3 นะคะ หลายคนสร้างวิดีโอทำยังไงใช่ไหมเอ๊ะ VEO3 มาสมัครยังไงทุกคนคะ ไปที่ Gemini ค่ะ 2.5 แฟลชทุกคนเลื่อน drop down list ลงมาค่ะ กดใหม่ทั้งคู่ที่มีให้กดใหม่กดไปเลยนะคะ ทุกคน จะมีแฟลช2.5 ด้านบนค่ะ มี 2 ตัวนะคะ กดไปเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนกดตรงคำว่าอัปเดตนะคะ รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวครูจุ๋มจะกดให้ดูนะคะ ทุกคนเลื่อนลงมากดตรงนี้เลยค่ะ อัปเดตนะคะ เราจะอัปเดตข้อมูลค่ะ โดยเราจะทดลองใช้ฟรี 1 เดือน แต่เดี๋ยวครูจุ๋มจะสอนวิธีการยกเลิกการสมัครใช้งานด้วยนะคะ ในคลิปนี้จะได้ทั้งการสมัครและการยกเลิก พอเข้าสู่หน้านี้นะคะ อัปเดตเรียบร้อยให้ทุกคนเลื่อนลงมานะคะ ให้มาหาคำว่ารับข้อเสนอค่ะทุกคนค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ในการรับข้อเสนอค่ะครูจุ๋มจะทำการคลิกแบบนี้เลยนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ รอระบบรันค่ะ ตรงนี้ให้เราเลือกนะคะว่าเราจะใช้วิธีการชำระเงินแบบไหน ในที่นี้ครูจุ๋มจะเลือกเป็นแบบ True Money Wallet นะคะ ให้เลือกไปก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยทำการยกเลิกทีหลัง พอเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดูนะ เขาจะให้เราทำการชำระเงินค่ะ ทุกคนคลิกตรงนี้ไปเลยไม่ต้องห่วงค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วรอแป๊บหนึ่งนะคะ ระบบอาจจะทำการประมวลผลช้านิดนึงนะทุกคนครูจุ๋มเลือก True Money Wallet จ้า จริงๆครูจุ๋มเลือกไปแล้วนะคะ เขาจะให้เราทำการใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เขาจะให้ทำการใส่บัตรประชาชนทุกคนใส่ลงไปเลย แล้วก็ส่ง OTP มายังโทรศัพท์ของเรา ตรงนี้จะไม่แสดงนะคะ ระบบทำการปิดไว้นะทุกคน พอใส่ OTP เรียบร้อยแล้วทุกคนใส่ OTP เสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการเข้าสู่หน้าแบบนี้จ้ะทุกคนค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาจะถามว่าเราจะใช้ชื่อนี้เลยไหมครูจุ๋มใช้ชื่อพี่รุนพิษหรือฮงคลิกเข้าไปได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็รอสักครั้งอีกนิดนึงให้เราทำการกดสมัครได้เลยนะคะ1 เดือนฟรี 1 เดือน แต่เดือนต่อไป 750 บาท หักผ่านบัญชี True Money Wallet นะคะ ให้คลิกตรวจสอบและยอมรับให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้า VEO3 รอแป๊บหนึ่งค่ะ ระบบอาจจะช้านิดนึงนะคะ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะคะทุกคน ได้แล้วก็เป็นการสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ นี่เขาจะมาขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็กดใช้งาน Gemini ได้เลยค่ะ หน้า Gemini ของเราจะเปลี่ยนไปเป็นสีดำนะคะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้เราจะกดไม่เป็นไรได้เลยนะคะ ก็จะมีวิดีโอเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยทุกคน ก็สามารถใส่วิดีโอได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครกังวลว่าจะลืมหรือเปล่าในการยกเลิกก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ กดจัดการโปรไฟล์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ มันจะมีคำว่าการชำระเงินค่ะ ทุกคนคลิกเข้าไปที่การชำระเงินนะคะ เลื่อนลงมาเลยนะคะ จะมีคำว่าอัปเดตการชำระเงินค่ะ ตรงนี้ทุกคนคลิกเข้าไปที่อัปเดตการชำระเงินกด Google นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอการชำระเงิน กด 1 ครั้งแล้วก็ยกเลิกได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ กดยกเลิกปุ่มด้านล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะนะคะ เขาก็จะทำการยกเลิกถามเหตุผลเราจะใส่อะไรก็ได้ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดยกเลิก ยืนยันการยกเลิกค่ะ ที่เราเคยสมัครไปเมื่อกี้นะคะ 1 เดือน 750 บาทก็จะไม่เสีย แต่ถามว่าจะใช้วิดีโอได้ไหม ยังคงใช้ได้อยู่นะคะ เป็นการใช้ฟรีนะคะทุกคน 1 วันทุกคนสามารถ gen วิดีโอได้ถึง 3 คลิปนะคะ สามารถเพิ่มรูปภาพแล้วก็ใช้เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษ หรือจะเป็นฟอนต์ภาษาไทยแบบนี้ก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูจุ๋ม gen วิดีโอในเขาเรียกว่าอะไรในเมืองเชียงใหม่ ลองมาดูนะคะว่า gen แล้วจะเป็นแบบไหนค่ะ อันนี้คือวิดีโอที่ gen ออกมาแล้วสมจริงมากๆ ใครอยากใช้ VEO3 แบบฟรีๆ ลองไปทำตามคลิปนี้ดูได้นะคะ ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าพลาดคลิปดีๆ แบบนี้ค่ะ